ครับ Marine นะครับ เนื่องจากรีโมทเป็น OpenTX นะครับ ผมตั้งแฟบให้มัน slow นะครับ จะได้สวยงาม เหมือน สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้องชาว RC ทุกท่าน ผมพล N3F นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาแกะกล่องรีวิวนะครับผม Marine นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ของค่าย Aero นะครับผม รุ่นใหม่นะครับ อันนี้ทรงแนว sport jet นะครับ สวยงามนะครับผม จะคล้ายๆพวกฟูตูล่าพวกอะไรพวกนี้ครับ แต่ว่าอันนี้เป็นงานของค่าย Aero เขานะครับ 64 มิลนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าข้างในนี่จะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ลำนี้เจ้าของนะครับคือพี่กุ้งนะครับ สั่ง ประกอบด้วยนะครับ เดี๋ยวผมประกอบเสร็จแล้วมาดูกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับผมภายในนะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะจับ เอาออกมาทีละชิ้นนะครับ อันนี้คือเป็น main wing นะครับผม นี่ งานค่าย Aero เคยสั่งมิก29มาให้อ้นนะครับ พี่น้องในกลุ่มนะครับ งานดีนะครับผม งานใช้ได้เลย นะครับ ถึงจะเป็นค่ายที่เปิดตัวมาได้ไม่นานแต่งานใช้ได้นะครับ นี่นะครับ และตัวนี้ผม ดูคลิปแล้วนะครับ ชุดไฟใช้ได้นะครับ เสียงเพราะ อันนี้เป็นตัว body หลักของเขานะครับ นี่นะครับ เนื้องาน ดีครับ มีช่องดูดอากาศเข้า duct fan เป็น 2 2 4 6 8 10นี่นะครับ duct fan 2 4 ขอนับหน่อย 2 4 6 8 10 น่าจะ12 เบสครับผมโหแจ๋วเลย อึ๊บ เยี่ยมเลยนะครับ แล้วมาดูของอื่นๆครับ ชุดล้ออยู่ไหน นี่ชุดล้อนะครับ แล้วก็พวกน็อตยึด นะครับ อันนี้แมนนวล โอเคครับ ประมาณนี้ ตั้งใจกันว่าจะ first พรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยว ผมทำการเช็คพวก servo ทุกจุดก่อนนะครับผม นะครับ แล้วเดี๋ยวเรา มาดูกันนะครับ ว่าตอนเป็นตัวลำเนี่ยจะ รูปทรงสวยขนาดไหนนะครับ ครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับ Marine นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาเช็คการทำงานกันนะครับ ลำนี้ที่กุ้งสั่งประกอบนะครับ ใส่ receive มาให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ up down นะครับ aileron นะครับ ก็ rudder นะครับ rudder เลี้ยวล้อหน้านะครับ เสียง โอเคครับผม duct fan เป็น 12 เบสนะครับ แล้วก็ตัวมอเตอร์ที่ได้มานี่เป็น 2840 3150 kV นะครับ 12 เบส แล้วก็ speed เป็น speed duct fan 40 แอมป์นะครับ servo 9 กรัม 8 ตัวนะครับผม แบตเตอรี่ที่ใช้เล่นเป็น 4 เซลล์ 2,200 มิลลิแอมป์ขึ้นไปจนถึงราวๆ 3,000 นะครับ ใส่ได้ โอเคครับ อันนี้มาดู flap นะครับ เนื่องจากรีโมทเป็น OpenTX นะครับ ผมตั้ง flap ให้มัน slow นะครับ จะได้สวยงาม เหมือนจริงนะครับ โอเค เรียบร้อยครับผม นี่นะครับ สวยงามมาก รอส่งขึ้นฟ้ากันครับ ตัวงานผมให้ดีเลยนะครับ แล้วก็ เรื่องอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็ ดีนะครับ ประกอบไม่ได้ยากอะไร และแถม มี พวกชุด control เนี่ยเป็น ball link นะครับ ล้อไม่ได้ขันน็อตนะครับ เป็นล้อแบบแทงล็อกนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ งาน ถ้าถามผมนะ เป็นค่ายน้องใหม่ก็จริง แต่ก็ยังว่าเขาก็ต้องแข่งขันนะ เป็นค่ายน้องใหม่ก็จริงครับ แต่ทำงานได้เนียบนะครับ